อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นมัสการหลวงพี่ขันติเจ้าค่ะ เราจะเริ่มเลยนะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึงหน้า เรื่องเดิมนะคะพระสัญชัยนะคะหน้า88นะคะเริ่มตรงย่อหน้าแรกเลยค่ะภิกขเวนะคะ อยู่ประมาณใกล้ๆกลางหน้านะคะ เริ่มย่อหน้าแรกนะคะ ตอนนี้เวลาเราเห็นประโยคค่ะ ประโยคที่เขาให้มาเนี่ยเขาเริ่มจากฟันหนูอย่างเงี้ยนะเป็นประโยคเลขใน เพราะเป็นประโยคเลขในทำไมคะเราแปลได้มั้ยไม่ได้เราต้องหาประโยคเลขนอกมานะอยู่ตรงนี้ประโยคเลขนอกต้องทำไมคะโยกมาแล้วก็ใส่วงเล็บไว้อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ เราก็ต้องมีประธานมีกริยาถูกไหมคะที่จะนำมาเปิดตรงฟันหนูเนี่ยนะคะเอากริยาคุมผ้าแล้วก็เอาอิติมาเปิดอย่างนี้นะคะแต่เราต้องมาหาว่าอิติอยู่ตรงไหนใช่ไหมเราก็มองไปเรื่อยๆสิ้นสุดตรงนี้ อิติก็อยู่ตรงนี้นะคะเปิดได้อันนี้เผอิญอันนี้มันมีตัวสองนะคะคือทุติยา ถ้าเรามีทุติยาวิภัตติแล้วเนี่ยเราต้องติดไปด้วยนะคะหรือว่าเรามีกริยาแล้วก็อิติเนี่ยธรรมดาแค่นี้เราก็เปิดได้แล้วใช่ไหมคะตรงฟันหนูอันนี้เรามีสองเราก็ต้องเอาตัวนี้มาด้วยอันนี้ซึ่งแปลว่าซึ่งนะคะแต่บางครั้งสองเนี่ยเราแปลว่ากะนะคะแล้วแต่บริบทนั้นนะคะเราก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะ เราต้องเท้าความของเก่ามานะคะอันนี้มันจะมีของเก่าอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนี่ ตอนที่เป็นพระศาสดาใช่ไหมคะเราดูจากตรงนี้นะพระศาสดาถามเสร็จ ภิกษุ ภิกษุทั้งหลายก็ตอบใช่ไหมแต่นี้พอประโยคต่อมาเนี่ยประโยคต่อมาก็จะเป็นพระศาสดานะคะเข้าใจไหมคะ อันนี้เราก็เริ่มนะคะ สัทธาอันนี้เป็นประธานนะเป็นอะไรคะกติปยศัพท์ใช่ไหมคะ เป็นศัพท์ VIP เขาเรียกว่าศัพท์พิเศษมี12ศัพท์นะคะ อันนี้นะคะอันนี้เราก็จะแจกต่างหากไม่เหมือนกับแจกวิภัตนามนะคะเราก็แจกว่าสัทธาอันนี้เป็นประธานก็เป็นอันว่านะคะอันว่าอะไรคะอันว่าพระศาสดานะคะ นะคะ เราได้สัทธาอันว่าพระศาสดาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราก็มาดูตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวกิริยาเราเห็นไหมคะอาหลิ เราเห็นหลิใช่ไหมคะหลิเป็นอะไรคะเป็นกริยาใช่ไหมคะ เขาก็จะมาจากคำว่าหะละธาตุเนี่ยนะตัวเนี้ย หอหีบรอเรือเนี่ยนะคะหะละธาตุอย่างนี้นะคะหะละธาตุในไหนคะในความนำไป นะคะปกติเขาแปลว่านำไปนะคะอาหาละธาตุอย่างนี้นะคะแต่นี้มันมีอาเนี่ยอามันเป็นอะไรคะมันเป็นอุปสรรคมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไอตัวนำไปเนี่ย มันก็เลยจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรคะนำมานะคะเราก็มาเปิดดูตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเปิดดูก่อนนะคะจะได้รู้เรื่อง ตอนนี้เรามาดูอันหน้า ไม่ใช่อันนี้นะคะอันนี้ นี่นะเราเห็นอัพยยศัพท์ นี่คะแล้วก็ดูเรื่องอุปสรรค นะอัพยยศัพท์เนี่ยเขาจะมีอุปสรรคแล้วก็มีนิบาต นะคะอุปสรรคแล้วก็มีนิบาตนะคะอย่างเงี้ยเขาจะมีว่าปัจจัย3ตัวนะคะมีอุปสรรคนิบาตแล้วก็ปัจจัยแต่นี้เราพูดถึงอุปสรรคอุปสรรคมีกี่ตัวคะมี20ตัวต้องจำให้ได้เนี่ย20ตัวนี้ต้องจำให้ได้อันนี้เราพูดถึง R ก่อนนะ R เป็นอุปสรรคเขาแปลว่าอะไรเขาแปลว่าทั่วแปลว่ายิ่งแปลว่ากลับความนะคะเราก็ดูตรงนี้ R แปลว่ากลับความเมื่อกี้แปลว่าไปใช่ไหมคะพอเป็น R เนี่ยกลับความก็แปลว่าอะไรคะแปลว่ามาถูกไหมคะนำไปกลายเป็นนำมานะคะอันนี้เราเปิดตัวนี้ต่อนะคะหน้าเดิม ดูตรงสัญชัยนี้นะคะอันนี้จำได้หรือยังคะว่าตรงนี้หะละธาตุแปลว่าอะไรคะแปลว่านำไป พอมีอาเป็น ความ กับความก็คือนำไปกลายเป็นอะไรคะนำมานะคะแล้วเราก็มาดูก่อนว่าตัวเนี้ยหาละธาตุในความนำไปบวก ปัจจัยอะไรคะเขาก็ลงอันเนี้ยลงอะปัจจัยอะปัจจัยอยู่ในไหนคะอยู่ในกัตตุวาจก นะคะพอลงเสร็จเราเห็นสระอิใช่ไหมสระอินี่คืออีอะไรคะอชัตนีวิภัต นะคะ พอเราเห็นอชัตนีวิภัตเรารู้เลยว่ารัสสะอะไรคะ รัสสะอีตรงเนี้ยให้เป็นสระอะไรคะอิ กลายเป็นสระอิเห็นไหมคะตรงนี้กลายเป็นสระอิอันเนี้ยซึ่งอชัตนีก็แปลว่าแล้วอย่างเงี้ยนะคะอันนี้พอเราบอกว่านำไปใช่ไหมกลายเป็นนำมาก็เป็นแล้วใช่ไหมพระศาสดาก็มีราชาศัพท์ก็ทรงนำมาแล้วนะคะโอเคไหมคะแล้วก็เริ่มใหม่ สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหลิ ทรงนำมาแล้วนะคะแล้วก็มาจากอชตนีนะอตีตังใช่ไหมคะสมมติว่าตัวนี้เราเขียนเป็นภาษาไทยนะอันเนี้ยมันก็ต่อเต่าก็เป็นดอเด็ก เนี่ยก็คือคำว่าอดีต นะคะอดีตก็แปลว่าล่วงมาแล้วใช่ไหมในกรณีเหล่านี้เราก็เรียกว่าล่วงไปแล้วนะคะแล้วก็มาดูตัวนี้มันเป็นอะไรมันเป็นไอ้ตัวนี้อติใช่ไหมอติเนี่ยเขาแปลว่าล่วงนะคะเดี๋ยวเราก็ดูทีละตัวนะคะตัวนี้เขาเป็น อตีตะอตีตะก่อนนะคะรากศัพท์เดิมเขาเนี่ยนะเขาอะแปลว่าอะไรคะแปลว่าล่วงไปแล้ว ไอตัวแล้วของเขามาจากไหนคะมาจากตะปัจจัยนะคะเสร็จแล้วเราก็มาดูอติใช่ไหมคะอติอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะอติตัวเนี้ยอยู่ข้างหน้าแล้วบวกด้วยนะคะบวกอะ ตัวนี้เป็นอะไรคะอาคม เนี่ยเขาเป็นอาคมใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าตัวนี้เขาเป็นตัวนี้ในกรณีนี้เขาเป็นธาตุก่อนนะ ตัวนี้เป็นอิธาตุเอาใหม่นะคะตัวนี้เป็นตัวนี้อติเป็นอุปสรรคนะคะแล้วตัวที่สองนี่ค่ะเขาเป็นอิ นะคะอิธาตุอิธาตุเนี่ยเขาแปลว่าอะไรคะเขาแปลว่าไปก็ได้นำไปเขาแปลว่าอิ ธาตุ ในความไป นะคะแล้วก็ในความถึง เวลาเราแปลเราก็แปลว่าไปกับแปลว่าถึงนะคะไอตัวอิธาตุนะคะเสร็จแล้วเขาลงอะไรคะตัวเนี้ยเขาก็ลงตะปัจจัย ตะปัจจัยเราก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้ว นะคะอันนี้เวลาเราลงแบบนี้เนี่ยเราก็มาดูตัวอตินะคะที่เมื่อกี้เราเปิดดูเมื่อกี้เราเปิดอติใหม่นะ เป็นอุปสรรคอยู่ข้างหน้าเขาแปลว่ายิ่งแปลว่าเกินในที่นี้เราแปลว่าล่วง นะคะตัวเนี้ยแปลว่าล่วงนะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกตัวเดียวเหมือนเมื่อกี้อ่ะ อาเนี่ยเราเอาตัวเดียวคือกลับความเห็นไหมคะเราอันนี้อติเราเอาแปลว่าล่วงนะคะเข้าใจไหมคะแล้วตอนนี้เราก็มาดูอิธาตุแปลว่าไปกับแปลว่าถึงเราก็เอาเป็นคำว่าไปนะคะ เดี๋ยวดูตรง เจอแล้วนะคะตัวนี้นะอติเมื่อกี้เป็นอุปสรรคใช่ไหมคะเราก็แปลว่าล่วง แล้วตัวนี้อิธาตุ อิธาตุมันแปลว่าไปกับแปลว่าถึงเราเอาตัวไปนะคะเราก็เลยแปลว่าไปแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็บอกว่า ซึ่งอะไรคะซึ่งก็มาจากตัวนี้อังทุติยานะ ซึ่งเพราะว่าตรงนี้มันแปลว่านำอะไรใช่ไหมก็ต้องเรียกหาอะไรคะเรียกหากรรม กรรมคืออะไรคะคือซึ่งนะคะซึ่งอะไรคะซึ่งเรื่อง นะคะซึ่งเรื่องอันอะไรคะเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วค่ะแปลว่าอะไรคะไปใช่ไหมคะไอตัวอิธาตุแปลว่าไปไปแล้วก็อติแปลว่าอะไรคะอันเนี้ยอติอติแปลว่าล่วง อันนี้ก็แปลว่าล่วง ซึ่งเรื่องอันทำไมคะ แล้วก็เอาล่วงมาอยู่ข้างหน้าก่อนล่วงไปแล้ว ส่วนแล้วนี่มาจากไหนมาจากตัวนี้ตาปัจจัย นะคะเข้าใจไหมคะก็บอกว่าซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วนะคะซึ่งมาจากตัวนี้อังทุติยานะคะแล้วก็เรื่องอันเนี่ยก็เขียนขึ้นมาเองนะคะซึ่งเรื่องอันแล้วก็ทำไมคะ ล่วง นะล่วงมาจากอติแล้วก็อิธาตุแปลว่าไปแล้วก็ตาปัจจัยแปลว่าแล้วนะคะเราก็ได้จบสัทธาอันว่าพระศาสดาอาหลิทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วแล้วเราก็หาอิติเจออิติแล้วเอามาเปิดตรงนี้อิติว่าปกติเนี่ยอิติมันจะแปลว่าว่าแล้วตอนจบอิติก็จะแปลว่าดังนี้ใช่ไหมคะแต่บางครั้งเนี่ยตอนจบมันก็จะเป็นตอนที่ระหว่างกลางๆเนี่ยเขาก็จะเป็นอิติ แล้วก็บอกว่าคือเพราะว่าเขาต้องมาดูชื่อ แล้วมาดูชื่อตรงนี้อันนี้เป็นชื่ออันนี้ก็เป็นชื่อใช่ไหมเขาก็เลยอิติไม่เป็นดังนี้ละอิติก็กลายเป็นคือแต่ตอนเราเปิดตรงนี้ค่ะ ตอนเราเปิดประโยคเลขในนะคะ แล้วอิติเนี่ยเราต้องใช้คำว่าว่านะคะเราก็บอกอติตังนะคะซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้ว อิติ แล้วก็ว่าแล้วก็เข้ามาตรงเลขใน พอเข้าไปในตรงประโยคเลขในตรงนี้ เราต้องเข้ามาดูดีๆก่อนว่าอารัปณะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ อารัปณะอยู่ตรงนี้ก็คือภิกขเวเวลาเป็นอารัปณะเขาก็จะแปลว่าแน่แล้วก็ดูก่อน แล้วก็ข้าแต่ เราก็เลือกตัวเดียวเอาดูก่อนนะภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะคะแล้วก็ดูก่อน ภิกษุทั้งหลายนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปหาประธานเจอละภควาอันนี้เป็นอะไรคะกติปยศัพท์เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะสัทธานะภควานี้เป็นศัพท์ VIP นะกติปยศัพท์อันว่าอะไรคะ อันว่าพระผู้มี พระภาคเจ้านะคะ แล้วก็เสร็จแล้วตอนนี้ตัวชื่อเขาอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะชื่อเขาอยู่ข้างหน้าตัวเนี้ยเขาทำไมคะอยู่ข้างหน้าตัวนี้เป็นคำนามใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นคำนามถูกไหมคะตัวที่อยู่ข้างหน้าเป็นคุณนามใช่ไหมเป็นตัวขยายนะคะตอนนี้พอเขาเป็นอันนี้เขาเป็นชื่อก็ใช้คำว่าพระนามว่าแล้วก็ทับศัพท์นะคะพระนามว่าวิปัสสีนะคะอันนี้ก็บอกงี้นะคะ พระนามว่าแล้วก็วิปัสสีอย่างนี้นะคะ โอเคไหมคะต่อมาแล้วก็มาหาตัวจุด full stop แล้วก็รู้แล้วตรงนี้เป็นกริยาคุมภาคเพราะอยู่ตรงไหนตรงจุด full stop ใช่ไหมคะก็แปลต่อใช่ไหมคะเวลาเราแปลเนี่ยเราแปลตัวอะไรคะแปลตัวประธานแต่ว่าถ้ามีตัวขยายประธานก็เอามาด้วยก็แปลตัวประธานแล้วก็บทขยายประธานแล้วค่อยมากริยาคุมภาคอันนี้เขาไม่มีอะไรคะเขาไม่มีกริยาในระหว่าง เห็นไหมคะไม่มีแล้วก็มากริยาคุมภาคได้เลยถูกไหมคะ แล้วก็อุทปาธินะคะอุทปาธิเนี่ยเราก็ดูตรงนี้อุใช่ไหมมีอุตัวหนึ่งมีอาใช่ไหมคะก็ตรงนี้เป็นอะอาคม แล้วก็อุสองตัวเลยนะตรงนี้หนึ่งตัวนี้หนึ่งตัวอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้พอมันมีอะอาคมเนี่ยตรงนี้มันเป็นสระอีมันก็เป็นอีอีอะไรคะอชัตนีเพราะมันเป็นอีอชัตนีนะอชัตนีเขาแปลว่าแล้ว เวลามีอาอาคมอยู่ข้างหน้าเขาแปลว่าได้จุดๆแล้วถูกไหมคะเราก็แยกออกมาก่อนนะคะตอนนี้เราก็มาดูว่า <coughs> ตัวเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยอุที่เป็นอะไรคะอุปสรรคใช่ไหมคะอะเป็นอะไรคะเป็นอาคมใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยจะแปลว่าได้จุดๆแล้วมาจากตรงนี้อีอชัตนีใช่ไหมคะอันนี้ตัวนี้เอาตัวสระอาเอาตัวสระออกก็เหลือปอปาทอทหารอันนี้ก็เป็นปะทธาตุปะทธาตุในความอะไรคะในความถึงในความอะไรคะในความเกิดนะมีถึงก็เกิดแล้วก็เอาตัวเกิดนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเขาลงอะไรคะเขาลงเน ตอนนี้เขาลงเนปัจจัยใช่ไหมคะอยู่ในไหนอยู่ในกัตตุวาจกใช่ไหมคะแล้วตรงสระอิมาจากอีอชัตนีวิภัต นะคะแต่แล้วพอเราได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มีตัวอุกับอะไรคะอุบวกกับไอ้เนี่ยอะแล้วก็ปะทะอย่างนี้ใช่ไหมคะ ในระหว่างตรงนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะระหว่างเนี้ยเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวอะอาคมเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าตัวเนี้ยเขาจะต้องทำไมคะ ลงอะไรคะลงทะอาคมนะคะขอทหารอย่างเงี้ยก็เราก็ลงตัวนี้เข้าไปเพิ่ม อันนี้เขาเรียกว่าทะอาคม นะคะเพราะว่าตัวไอเนี้ยมันมีอุกับอะใช่ไหม เรามันเห็นตัวเนี้ยมันมีอะไรคะ มันมีอาคมอยู่ข้างหลังตัวนี้มันเป็นอาคม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถลงทะอาคมลงไปได้เราก็เลยกลายเป็นอย่างนี้กับตัวนี้ตัวนี้ก็เลยมาแทนตัวอะเข้าใจไหมคะตัวอาคมนะคะแล้วเสร็จแล้วตัว <coughs> ด้วยอำนาจของอะไรคะของเนปัจจัยเนี่ยเขาก็ ตัวเนี้ยมันก็ทีคะตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นสระอะถูกไหมคะเนี่ยปอปากับทอทหารตรงระหว่างนี้เป็นอะไรคะเป็นสระอะใช่ไหมคะเขาก็ทีคะสระอะตรงเนี้ยอาจอยู่ตรงไหนคะตัวแรกเขาเรียกว่าต้นธาตุ นะแล้วตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะตัวทอทหารตัวเดียวนะเรียกว่าที่สุดธาตุ นะคะเราก็จะบอกว่าทีฆะนะคะทีฆะเนี่ยทีฆะ อะที่เป็นต้นธาตุเนี่ย อะต้นธาตุนะให้เป็นอะไรคะตัวอะต้นธาตุให้เป็นสระอาใช่ไหมคะก็เป็นสระอาแบบนี้ก็คือตัวนี้นะคะพอเข้าใจไหมคะแล้วก็ลบอะไรคะไอตัวเนเนี่ย ลบนะออกก็เหลืออะไรคะเหลือสระเอใช่ไหมคะพอเราเหลือสระเอเสร็จไอตัวสระอีเนี่ย มันก็ทำไมคะสระอีเนี่ยก็รัดสระอีให้เป็นสระอีก็เหลือเป็นสระอีแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเป็นอันเนี้ยตัวนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอุทปาเทที่เมื่อกี้มันลบไอ้นั่นออกไปตอนนี้ก็ลบสระเอ นะคะลบสระเอตรงนี้ออกไปใช่ไหมคะก็เป็นอย่างนี้อุทปาอย่างนี้นะแล้วก็ลงอะไรคะลงอิอาคม เนี่ยคือลบสระเอนะคะแล้วก็ลงอิอาคม นะคะก็คือลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะถึงจะได้ตัวนี้ออกมานะ อันนี้ตัวเขาแปลว่าเกิดใช่ไหมคะเวลาเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เป็นราชาศัพท์ใช่ไหมก็เรียกว่าเสด็จ อะไรคะอุบัติ เนี่ยคือคำว่าเกิดเปลี่ยนมาเป็นคำว่าอุบัติแล้วตอนนี้สระอิเป็นอัจฉตดีใช่ไหมมาจากอีใช่ไหมอีอัจฉตดีรัศอีให้เป็นอิอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่แปลว่าแล้วใช่ไหมคะก็บอกว่าได้เสด็จอุบัติแล้วคำว่าได้มาจากไหนคะเมื่อกี้บอกได้จุดๆแล้ว ไอ้ตัวนี้มาจากตรงตัวอาคม นะคะอาคมเมื่อกี้ที่บอกแต่ตัวนี้เป็นอุปสรรคใช่ไหมคะที่เราเขียนไว้แล้วก็เลยเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็นี้ราชาศัพท์ได้เสด็จใช่ไหมคะอุบัติ อุบัตินี้เป็นเกิดนะคะ ที่แปลว่าเกิดนะได้เสด็จอุบัติแล้วโลเกแล้วก็ดูนี้โลเกเห็นไหมนี่เป็นเจ็ดในนะคะในโลก เวลาเราแปลเราก็แปลมาลูกศรซ้ายมือแล้วก็แปลแล้วแปลแล้วอีกอันนี้แปลแล้วเข้าใจไหมคะแล้วก็เอาไปทีละตัวแล้วก็ดูว่าตัวไหนแปลแล้วแปลแล้วอันนี้ยังไม่แปลเราก็มาแปลตัวที่ยังไม่แปล เราก็เหลือตัวนี้ นะคะพอเราเหลือตัวนี้เราแปลตรงนี้ไปแล้วว่าในโลก เห็นไหมคะไอ้ตัวนี้ขยายตัวนี้เห็นไหมตัวนี้เป็นสระเอเหมือนกันเห็นปะคะอันนี้เป็นอะไรคะเป็นกับใช่ไหมคะ บางคนเขียนอย่างนี้นะคะแต่บางคนก็เขียนอย่างนี้ แล้วแต่เราจะเขียนยังไงก็ได้นะเป็นปอปลาตัวเดียวนะแต่นี้อันนี้เขาบอกว่าในใช่ไหมคะตรงนี้7ในกับ สมมติเราเขียนมีปอปลา2ตัวใช่ไหมคะแล้วตัวนวุฒเนี่ยนอหนูอะนอหนูวอแหวนสระอุนะเป็นอะไรคะเป็นสังขยาใช่ไหมเรียกว่าปกติสังขยาเป็น90ใช่ไหมคะและไอตัวเอกะเป็นอะไรคะเป็น1 เขาเรียกว่า91เวลาเราเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ91นะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยตัวนี้ว่าในอะไรคะ ในกับแล้วก็อะไรคะ91ในกับ91นะคะตัวนี้จบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูอิโตอิโตกับตัวนี้ ตัวนี้เราก็โยกมา อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนี้พอเราเห็นอิโตเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นอะไรคะเป็นอัพยยศัพท์ไอตัวโตเนี่ยมันเป็น3ก็ได้เป็น5ก็ได้ถ้าเป็น3แปลว่าข้างถ้าแปลเป็น5ใช่ไหมปัญจมีอ่ะเขาแปลว่าแต่ นะคะและอิมาจากไหนมาจากอิมะศัพท์แปลว่าหนี แล้วแปลงร่างมาเป็นอะไรคะแปลงร่างมาเป็นอิตัวเดียวเนาะอันเนี้ยเขาก็เลยแปลว่าแต่ แล้วก็อะไรคะหนี แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางก็คือตัวนี้ อันนี้แปลว่าภัทรกับแต่ภัทรกับ เนี่ยแต่ภัทรกับนี้อิโตภัทธกับปะโต เราก็แปลว่าแต่ก่อนนะคะ แล้วตรงนี้แปลว่านี้แล้วตรงนี้ภัทรกับ อย่างนี้นะคะโอเคไหมคะ เราก็จบพอเราจบเราก็ดูตรงจุดหัวตะปูใส่อันนี้เราประโยคต่อไปค่ะเราก็ดูตรงนี้ตถาใช่ไหมเป็นประโยคเลขนอกนะเราต้องแปลก่อน <coughs> พอเราแปลตัวนี้ใช่ไหมเราก็ดูตรงทาใช่ไหมคะเป็นอะไรคะเป็นอัพยยศัพท์ใช่ไหมคะ อัพยยศัพท์เนี่ยเขาจะมีไอตัวทาเนี่ยที่เป็นปัจจัย นี่เป็นปัจจัยอยู่ในกี่ตัวคะ7ตัวนะ7ปัจจัยเนี่ย7ตัวเนี้ย7ปัจจัยเนี่ยเวลาเราแปลค่ะ เราต้องทำไมคะไม่ต้องโยก ไม่ต้องโยก นามนาม เวลาแปลนะคะ เวลาแปลไม่ต้องโยกแต่เขาจะลงท้ายหลังใครคะเนี่ยหลังสรรพนามเท่านั้น นะเข้าใจไหมคะแล้วไม่ต้องโยกมาแล้วนี้ตัวตะเนี่ยมันแปลว่านั้นใช่ไหมคะ แล้วตัวทาเนี่ยมันเป็นอะไรคะมันบ่งบอกอะไรคะบอกการเวลา มันก็เลยเป็นการละสัตตมีด้วยนะคะมันก็บอกว่าแปลเป็น7สัตตมีวิภัตติเป็นในการใช่ไหมคะแล้วตัวนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่านั้น อย่างนี้นะคะแล้วเราก็มาดูตรงที่เราสอนไปแล้วเนาะ เราก็ทำไม่เรียบร้อย เรามาดูตรงนี้เลยค่ะอภยยศัพท์ อภยยศัพท์เห็นไหมคะตรงเนี้ยปัจจัยที่7ตัวมีใครบ้างมีทาแล้วก็ทานิละหิทุนาทาจนังชะชะชะชุนะลงหลังใครคะลงหลังสรรพนามนะเป็นเครื่องหมายใครคะเป็นเครื่องหมาย7สัตตมีวิภัตติบ่งบอกอะไรคะการเวลาเห็นไหมคะแล้วก็แปลก็คือทำไมเวลาเราแปลก็ไม่ต้องโยกนามนามมานะคะ ยกตัวอย่างอันเมื่อกี้ใช่ไหมคะตะ ใช่ไหมบวกกับทา เนี่ย ก็เป็นตถาแปลว่าในการนั้นหรือจะแปลว่าเมื่อนั้นส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าในการนั้นนะคะเรากลับมาที่เดิมนะคะอันนี้เข้าใจหมดแล้วเนาะ เรากลับมาที่เดิมเราได้ตัก อะไรนะคะ เราก็แปลว่าในการนั้นนะคะเสร็จแล้วเราเจอเลขในเราก็ยังไม่แปลเราก็ไปหาประโยคเลขนอกก่อนเราสิ้นสุดตรงนี้ไปแล้วนะเราก็มาตรงนี้เป็นประโยคเลขนอกถึงใครคะถึงจุด full stop ประโยคเลขนอก เราก็มาแปลประโยคเลขนอก เวลาเราแปลตรงกาลสัตตมีเสร็จ เราก็มาหาใครคะหาประธานนะคะตัวประธานเนี่ยเราก็มาดู ประธานเราก็เจอแล้วตรงนี้ แล้วดูตรงสระโอกับสระอากับนิคหิตนะคะอันนี้มันเป็นอะไรคะมันเป็นปุงลิงนะคะแต่ว่าเขาลงสระอาเขาเป็นพหุวจนะเหมือนไอเนี้ยปุริสะใช่ไหมคะพอมันมีสระอามันก็เป็นอะไรคะอันว่าจุดๆทั้งหลายเนี่ยพหุวจนะ นะคะก็มีคำว่าทั้งหลายแล้วก็แปลว่าอันว่าอะไรคะกุดุม กุดุมพีแล้วก็ทั้งหลายอันว่าแล้วก็จุดๆทั้งหลายอันนี้ชื่อกระดุมพีก็เป็นกุดุมพีนะเสร็จแล้วต่อมาใช่ไหมคะตัวนามเป็นประธานใช่ไหมคะแล้วก็ขยายนะคะตัวขยายก็อยู่ข้างหน้าเราก็มาดูตรงนี้เป็นคุณนามใช่ไหมคะคุณนามก็คือวิเศษณะก็แปลว่าผู้แปลว่ามีแปลว่าอัน แล้วก็แปลว่าผู้นะคะตอนนี้พาติกะเนี่ยก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าพี่ชายใช่ไหมคะแล้วก็แปลว่าพี่ น้อง ชายมันแปลว่าพี่ก็ได้น้องก็ได้ชายก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็มาแปลเป็นตัวขยายใช่ไหมคะแปลเป็นคุณนามขยายคำนามที่เป็นประธานใช่ไหมคะเราก็แปลว่าผู้เป็น อะไรคะ ผู้เป็นพี่ น้อง ชายกัน พี่น้องชายกันเนี่ยนะผู้เป็นพี่น้องชายกันถ้าเราไม่ใส่คำว่าชายนะก็ได้ เราก็บอกว่า เป็น พี่น้องกัน เขียนอย่างนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะมีคำว่าพี่น้องชายนะพี่ชายน้องชายอย่างเงี้ยนะแล้วตอนนี้ทเวก็ขยายใช่ไหมคะแปลว่าอะไรคะปกติสังขยาแปลว่าตัวเลขนะแปลว่า2นะคะ แล้วตัวสุดท้ายก็คืออิติใช่ไหมคะเราก็มาดูตรงนี้เพื่อเอามาเปิด อิตินะ ตอนนี้พอเรามาเห็นตรงนี้เข้าแล้วเนี่ยอิติตรงเนี้ย เราต้องเป็นอะไรคะตัวเนี้ยอิติเราก็เป็นคือ นะคะเราไม่เอาอิติว่าแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราเอาอิติว่าไปแล้วจำได้ปะตอนที่เราเปิดตรงเนี้ยอิติว่าไปแล้วแล้วก็หาอารัปณะก่อนตัวแรกจำได้ไหมคะแต่แล้วตรงนี้เราแปลจบไปแล้วตอนนี้พอเราเหลือแค่ตรงนี้ข้างในนี้ นะตัวอิตินี้เราก็เอาเป็นอิติอะไรคะคือเพราะเขาเป็นชื่อคนแล้วไง เราก็ดูตรงสระโอเป็นหลัก สระโอสองตัวเนี้ยเขาเป็นชื่อคน นะคะแล้วเป็นประธานนะเราก็พูดต่อได้เลยนะคะว่าคืออะไรคะอิติ อิติคือเห็นไหมคะอิติคืออะไรคนแรกเลยนะคนแรกเลยเนี่ยมหากาโลก็คืออันว่ามหาการอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คนต่อมา จุลกาโล เดี๋ยวนะคะ อันว่าจุลการ อย่างนี้นะคะพอเข้าใจไหมคะแล้วตรงนี้ทำไมคะสนธิสนธิก็ทำไมตัดบทใช่ไหมคะเป็นสองศัพท์ก็คือจุลกาโลกับอิติ ติเป็นอิติเพราะว่าข้างหน้าเป็นสระโอสระเสียงยาวนะคะอันนั้นก็บอกว่าอันว่ามหาการกับอันว่า จุลการจบเรียบร้อยเลยนี่นะคือก่อนนะ เสร็จ ต่อมาใช่ไหมคะเราก็ดูตรงกริยาใช่ไหมคะแล้วก็ดูตรงนี้จุด full stop นะแล้วก็มาหากริยาทีนี้พอเราเห็นกริยาตัวเนี้ยมันลงด้วยอะไรคะนาเป มันเป็นอะไรคะเหตุกตุวาจก เวลาเป็นเหตุกตุวาจกเขาจะแปลว่ายังจุดๆๆให้เนี่ยแล้วจะเห็นไหมคะตรงเนี้ยมันจะแปลว่าอะไรคะมันจะแปลว่ายังจุดๆๆให้นะคะพอเราแปลตรงนี้ยังจุดๆๆให้แปลว่ายังตัวเนี้ยเขาไม่มีมาเราต้องทำไมคะมีวงเล็บแปลว่าเราโยกมาเอาตัวง่ายสุดคือปุคลังแปลว่ายังบุคคลแล้วก็ตัวนี้เป็นให้ใช่ไหมคะไอ้ตรงนาเปเนี่ย เป็นปัจจัยใช่ไหมนาเปปัจจัยอยู่ในเหตุกตุวาจกธรรมดาตัวเนี้ยมันแปลว่าอะไรคะมันแปลว่าป่าใช่ไหมแต่ตอนนี้เรามาดูตรงนี้ตัวอุงอุงมันเป็นอะไรคะอชัตนี ใช่ไหมอชัตนีแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้วถูก นี้เราก็มาดูตรงนี้ว่ามันแปลว่าอะไรมันก็แปลว่าตัวเขาเองอะค่ะแปลว่าหวานใช่ไหมคะ หวานแล้ว เราก็บอกว่าให้หวานแล้วอันนี้ยังบุคคลให้หวานแล้วแล้วมาจากตัวนี้คืออุงแปลงร่างมาเป็นสูงอย่างนี้นะคะ ตัวต่อมานะเนี่ยลูกศรจะต้องไปขวา แต่เวลาเราแปลเสร็จแล้วเรามาลูกศรมาทำไมคะซ้ายอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราออกกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราเข้ากันใหม่